สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟเทพพนมนะครับผม ลุงหลอดเห็นเป็นผู้หญิงนะครับผม นี่น้องหยังนอ
ตัวเอ ตัวเอ เด็ด เด็ดกว่าหมู่ในค่ายเลย
เด็ดกว่าหมู่ในค่ายเลยครับ ที่เด็ดเลยครับ น้องเป็นคนล้างเองอะ น้องชื่อหยังครับ
น้องวาสนาครับ
น้องวาสนาบ่ อ๋อ น้องวาสนาเป็นคนล้างบั้งไฟเองนะครับ บั้งนี่ เดี๋ยวลุงหลอด ซื้อเองล้างเอง หวานเจี๊ยบนะครับผม เอามารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ น้องวาสนานะครับผม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมา นี่แหละครับบั้งนี่ เดี๋ยวลุงหลอดสิมาเชียร์บั้งนี่โดยเฉพาะเลยนะครับผม อ่ะ
ไม่เกินหรือบั้งนี่ล่ะมึง
นี่ โอ้โห นะครับ เป็นบั้งไฟความหวังของหมู่บ้านนะครับผม สิได้เกิดกับบั้งนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวลุงหลอดสิซอยเชียร์บั้งนี้นะครับผม น้องวาสนาเป็นคนล้างเองนะครับผม
ซื้อเองล้างเอง
ซื้อเองล้างเองพร้อมนะครับผม แก้วนะครับผม
ระดับปริญญาเลยครับ
ระดับปริญญาเลยนะครับ ผู้นี้แม่นวะ เอามาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับน้องวาสนา เทพพนม รับรองหวานจะลิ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  อ้าว เอาละครับผม มารอลุ้นรอเชียร์น้องวาสนานะครับผม เป็นดีกรีปริญญาพุ้นนะครับ มาล้างบั้งไฟให้เฮาเบิ่งนี่นะครับผม บ่ธรรมดานะครับผม เหลือแต่หมานนะครับ นี่ จักหน่อยนี่ก็ขึ้นเลยแม่นบ่นี่ แล้วล่ะขึ้นเลยแม่นบ่นี่ครับ โอเคครับผม หน้าที่ระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์ไปกับน้องวาสนานะครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ